มา
สวัสดี
อันนี้
จ้า
แซ่บบ่
ทหารคนนี้มันมาจากไหน มันจะมากันไหมเนี่ย
ไม่รู้
สักพักนะครับ
โอ้เนี่ย
ก็มาคนแรกก็5 โมงอ่ะ
ผัดอะไร
เดี๋ยว
ข้าวผัดกะเพรา
อันนี้ไข่สเวงนะ เอาสบายดีมื้อนี้ มาห้านอาหารหมู่อยู่เซาเกต อยู่แคลิฟอร์เนียใกล้ๆกับลองบีช มื้อนี้สิมา จัดเล็กๆน้อยๆห้านอาหารหมู่ ห้านไทย ไป Let's go check it out. สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีโอ้โหไม่เห็นตั้งนานหล่อเยอะสวัสดีพี่
เชิญเชิญ
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีลูก
สวัสดีสวัสดี
โต โตโต
อันนี้ สวัสดีพี่
ยูทูบเบอร์แล้วอ่ะ
โอ้โห
เป็นยูทูบเบอร์แล้วอ่ะ
ยังไม่เห็นใครมาเลย
มาแล้วมันจะมากันไหมเนี่ย
ไม่รู้เขาอาจจะมานะ โอ้มาดูอาหาร ที่นี่มานานหรือยังครับพี่
ก็สักพักนะครับ
โอ้เนี่ย
ก็มาคนแรกก็5 โมงอ่ะ
น่าทานจังเลยส้มตำหมูแดดเดียวข้าวผัดอะไรนะ
เดี๋ยว
ข้าวผัดกะเพรา
เหมือนเดี๋ยวมาอีกเยอะ
ต้มข่า
โทษนะครับ
ลูกสาวกี่ขวบแล้วคะ
12 13
นี่ห้านอาหาร เลือกไปไปเลย โอ้โหนี่ข้าวเหนียวมะม่วง กินข้าวกินเบียร์ เพื่อน
ไปขอข้าวก่อน
โอ้โห
วันนี้สามงาน
แต่งตัวหล่อจังเลย
7 โมงเช้า
มามามาเชิญเชิญ
ว่าไงลูก
จัดไป โอ้โห
ครับ เดี๋ยวเรียกคุณนี้มาอยู่ในรถเลย
ใคร โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นเจ้าของห้างเลยนี่เลย สวีท
ร้านเล็กๆยังไม่ถ่ายลงไทยนะไอ้
โอ้โห ข้าวผัดหมูแดง
เยี่ยมเลยของโปรด
น่าทานจังเลย
โปรดเลยพี่
ป๊าป๊า
จานเลย
เปิดรถจริง
ข้าวผัดหมูแดง
ขออะไร
ก็จะถอดแจ็คเก็ต
นี่ไง
สิกินอย่างว่าสั่งเลย ไฟจวด mix โอ้ มาพี่น้อง จวด โอ้โห อะไรเนี่ย
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว โอ้โห น่าทานจังเลย
จริงๆอ่ะประธานก็โอเค
เป็นตาแซ่บเลยแท้
แซ่บมาก
แซ่บมาก
ไปไหนวะวันนี้
มีกันสองคน แจกหมดเลย
ดีสบายสบาย
40 กว่าคน 45 คนแล้วก็35 คน
โอ้โตแล้ว
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ผู้ใหญ่แล้วมีหลานอย่างนี้ก็
ข้าวคั่วหมูแดง
คุณตา
เขาเป็นคุณตา
คุณปู่ยังไม่มีเพราะลูกชายยังไม่ยอมแต่ง
เขาเหรอคะ
เป็นยังไงเพื่อน อร่อยไหม
อร่อยพี่ข้าวเช้าเนี่ย
กินรอบเดียว
รอบเช้า
รอบเช้า
วันนี้ออกมาไม่ทัน
อาหารเยอะแยะมื้อนี้รับรองเมาแน่นอน
อาทิตย์หน้า 17 อาทิตย์นึง
เอาอีกที่หนึ่งนะ
ผมจะวัดลาวสนุก
โอ้ เที่ยวไปนอนเลย ต้มแซ่บต้มแซ่บเนื้อตุ๋น ผัดซีอิ๊ว นี่อันนี้ โอ้โห น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้ข้าวเหนียวม่วงเลยพี่น้องเลย อันนี้เป็นหัวใจ หัวใจเสวกนะ เพื่อน
ออกบ้านคือเก่า
จะไปใส่มื้อนี้
ที่เดิม
ที่เก่าเวลาเดิม เอามื้อนี้ก็สิลงไปผมว่าน่า
วันนี้ผมมีรถ
เก่า มื้อนี้ อันน่ะเพื่อนรักขับรถเอง มื้อนี้โซเฟอร์
ขี่อูเบอร์ไล่เลย
ขี่อูเบอร์หลายมื้อนี้ก็สบายดี
สบายดี
ทบถามบอกผู้สาวถอดเกิบแม่เข้าเฮือนคน
เอ้ย บ่เป็นหยั
มาเพราะว่าอย่างเป็นหมานี่มีความเบาแล้ว
เอา ผู้จะควรแม่กูเสียหรือสาว
ตีคนที่งามเนาะ
นี่แหละสิงามเขาจะเห็นรู้นะยาเขาจะ
สบายดี มื้อนี้
เจ้าของบ้านผ่าใส่เมื่อกี้ลากตัวส้นสูงมาใส่
แน่นอน โอ้ได้ลาบ ไก่เดินทองเลย สูตรบ้าน
เอาไปที่ย่องเดี๋ยวนี้
ว่าอันนี้ ต้มไก่สูตรบ้านๆอันนี้เป็นอย่างไรต้ม
มูนี่
ต้มเลือด
เลือด เอา ส้ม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 นัวนัวเค็ม
จัดจัด
เผ็ด
จัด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 
เผ็ดต้องเผ็ดรสจัด
เผ็ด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 แซ่บๆคือเจ้าของเลย คือแนว
โอ้บ่ได้ได้
โอ้มือนี่
ตามเคยเที่ยว
มาคอนติเนียเลยมือนี้เลย
เอาไหมครับ เฮ็ดไปเฮ็ดเฮ็ดได้กินคือตรงนี้
เอา
เฮ็ดไว้
ไม่ยังก่อนนี่
ลอยอันนี้ตับลอยลอยลอย
ไม่ยังก่อนเอาเรื่องน่ะ
ลงตุ่มมา
วัวน้อยลงตุ่ม
พูดเสียเลย
ลอยแนวนี้มันค่อยเข้าเนื้อเอ้ยสุดยอดแล้วเดี๋ยวเลย
เสี่ยวของเพชรมาใส่หนึ่ง
บอกเผ็ดแล้วจ้ะ
เออมา
กัน
ลาดบ้านนั่น
แล้วก็
นวลลาเผ็ด
ลาดว่า
ใส่เป็นหน่วยเลย
ตู้นะ
เป็นตู้เลย
ตู้นะไอ้ของไอ้พงนะไอ้ของไอ้พงนะ
ว่าเขาจะใส่
ลานของเราเนาะ
ซามาแล้วอันนี้ก็แม่เหรอ
บ่
ใส่ตาแล้วเนี่ย
ลูกกัน
ลูกไม่น้อย
เขาใส่ซาแล้ว
เป็นน้องเขาเนี่ย
นี่พี่น้องมา แบบเต็มๆรถ
ไม่เท่าเขาจะบอกว่าต้องน้องเขาต้องมาเท่านะ
ไปฟิน
ไปฟิน
รอดแล้วเขาเรารอดแล้ว
ไหน
มันนะอยู่ห้องว่านะ พี่น้อง
เราเป็นแคนเซอร์บ่อีน้อยนะน่ะ
น้อยนะมันน้อยนะเพราะว่าหา
มันน้อยบ่วอนนะ
แซ่บ
เอื้อยเลยเนาะ
เอาด้วย
น้องเอื้อย
เอ้ยเอ้ย
ไม่น้อยเลย
เอ้ยเอ้ยบ่
น้อยแม่เราจะ
มาใหม่มาเนี่ยนะมาใหม่เอามาเนี่ย
กูย่างไปกักซอนบ่ได้ฟักกันลอยไปเลย
บ่มีดอกไปตู้ ผักอีตู้โอ้หอม
สุดยอด
หอมหอมผักนั่งตู้ มา
เป็นอย่างใส่แคนเซอร์บ่
ไก่ต้มไก่บ้าน
นัวดีครับ สุดยอด
ปรุงมาก็แรก
ไม่น้อยไม่น้อย
หอม
คนมันโมวิหมอเนาะ หมอยากมันเป็นอะไรจาก
ก็จะลาได้เนาะแม่เนาะ เนี่ยสิ เอ้ยบอกวอน
พักบ่ไปเลย
เอ้ยเอ้ย
มันบอกวอน
ปรุงไม่สุกๆหน่อยนึง
เป็นเอ้ยส่ง
เนาะ มันมีรสมีชาติเนี่ย
เพื่อนเขาจะเป็น ข้างโรงเรียนบ้านวอน
เออ
โอ้มีแหงหอมมักนั่งตู้ เป็นจะได้
ยอด
ปรุงเราแล้วได้ไหมจวด
บริจวดเนาะ
ค่อยๆไปเที่ยวเรื่อย
ว่าเป็นสุกลงเสียงเล็ก
ว่าแต่มาลองจะกวด
เมื่อวานนี้ทางซาด
เอามาลองจอดกัน
ๆแน่นอน
บอกจอดมันพอแล้วขับรถก็ขับรถไปนะ
มาม่วงกับมึง
กินเพียวๆก็บานในเมื่อวานนี้เพียวที่เอามาเย็น
ผมมีเรื่อง13ใบ
เย็นกินสดนะเย็นกันนะ
โอ้
ผสม
แห้งหรอสดนะ โจ้เคยกินเจอสดเมื่อกี้ออกมาแบบมันเย็นอย่างนั้นนะถ้ามันคล่องเนาะสดเนาะแห้งว่าแห้งตัวน่ะ เรากินได้อยู่
ตัวประกันอ่ะเนี่ยเกาะ
ตัวเกียร์มาเมื่อไหร่
เรากินนั่นน่ะเสี่ยว
เราไทยดี
เราไทยวะ
เมาอะไร
เมาเราที่ผมเมา
ว่าใส่ให้เบิ้ล
วงทองบนเรือเมียง ก็บอกมาป่าเป็นเกี่ยวบ้านเรา เกียงตับ
ครับ
มีบักนึงบักนึงกับจีนอามานะมาจะบอกกันมากันแห้ง
เอาดูถอกเลยเชียว บ่ถอกใช้จานบ่ออกถอกเบิดนั่นนะ
พอเบิดแล้ว
ดูดิบ่กินแล้ว ไอ้ทองมีอยู่ บอกไส้มาว่ะ
มาจะเบาเด้อ
มาซ่าแล้วถึงเรื่องไส้เลย
มาตาจะยิงมันเบาบนรถมัน
ผู้ใดดีเจป่ะ
แซ่บ
ใจดิบ
มาแม่
ว่าดีเจนี่เป็นได้ให้ทิปด้วย
มาเกี่ยวมาเส้นน่ะ คอยดีนะดีเจนะเอาที่มาเส้นน่ะ
ว่าเบื้องหน้าเขาหู้ละ
เฮ้ยกินข้าวกินมันต้องซึ่งเลยนี่ตัวเนาะ
เอาละกินลาบดิบเลย
ครับ
กินลาบดิบเขา
บ่ไหวแล้ว
ว่า
กัดใส่
เขามันกินนะ
แกงฮ้อน
กินได้เลยปั้นหนึ่งก็พอแล้วก่อน
โอ้บวงใหญ่เลยนี่
บวงพิเศษ
เป็นได้เป็นได้
ใบนี้ใบพิเศษได้แต่ว่าใบนี้เกี่ยวๆนี่นะก็เด็ดออกจากหลังบ้าน โอ้
กะเพรา
ใบซา
หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่
ผมยาวขี่รถจักรปิวแม่งแม่ง
เดี๋ยวนี้พอมันปิวเสร็จยังไม่มีเลย
เดี๋ยวนี้ปลูกยานะผมออกเสียงบ่ออกค้างโอ้เข้าใจมันพุ่นออกได้เลย แมนยูหลายคน
มันหลายเพราะปลาเดี๋ยวโถบางใหญ่นะมัน
ปรุงใบแซ่บ
กินแต่ครึ่งเดียว
ใส่แพ็คนักตูเพิ่มประเดกประนึงซุปเฮาโอ้สุดยอด บอกกี้นี่รสในกลุ่มพวกอันนี้รสบ้านนอก
เขามี
ป้าป้าในจูบหัวปืดปืดปืดขนาด
เพลงนี้ขึ้นว่าตอนลุงผมดำมัน
โอ้ย
ตอนผมดำนะยังพวกข่าวนะ
ข้าวตะกี้
เป็นยังไงพวกแซ่บเนาะ
ตอนนี้เท่าไปมัน
โอ้ใส่เป็นคำอย่างชี้เลยว่ะเขา
โอ้ย
มันก็ได้รสชาติเลยเนาะ
ได้4-5 ปีก็ตามหลังจากผู้นั่งได้ก็นั่งได้ผู้นั่งไม่ได้ก็อยู่บ้านเนาะ ก็สมได้ก็สม บ่แน่นอนคนเอานะ
ยังไปจงตอนนี้
โอ้ตัวนี้ที่จ่ายตัวน้ำมือหนึ่งมาเสียว
น้ำมือหนึ่งแล้วนี่
น้ำมือหนึ่งนะ
เบาเท่าก็แซ่บพี่น้องมาเด้อพี่น้องใครบอกคนบ่กินดินบ่ต้องเว้ากัน
เอออันนี้มันอาศัยแต่เทียนเมฆมันต้องมีหน่อยนึง
หวาน
หวาน
โอ้โหนี่เชียวมันตัดกันคันผู้ใดเดี๋ยวอันนี้นะเพิ่มกำลังกันผู้ใดหมดกำลังไปว่าเอาตัวนี้
เออแม่มา
อันนี้ก็เพิ่มกำลังคือกันโอเคอันนี้แซ่บ
นี่มันจะโดน
ใช่ท่านนอนหรอมาแล้ว
นอนแล้วนอนตื่น
นอนแล้ว
ตื่นแล้ว
แล้วเราคนได้มาละเราใช่ท่านนอนนะ
เดี๋ยวมานอนแล้วเดี๋ยวมานอนแล้วเนาะ
นอนรัดแรงเลย
ปีละลูกสาม
สามบุรีสาม
โอ้พอดีแซ่บอ่ะ
ลูกเขาปีเดียวนึงเลย
พวกแช่น้ำนี่แช่ให้มันเข้าเนื้อเข้าเดียวเนาะ
เออเพื่อเดียวนะเพื่อเดียวป๊อบเดียวนะ
โอ้ยอยู่ในไปโรงเรียนแล้ว
ว่าอยู่ห้องแกกับอากาศใจเขายังนมอยู่
เดียวเนอะลูกโอ้ยทองหมด
เราใจยังนมเนี่ย
บัดยี่น้อยกันนะอู้ใหญ่มาแล้ว
ตับ
สาวกันนี่นะได้
กับหลังนะมาเข้ามาเข้านะมีเราเซลเราเขาเรา
แซ่บ
ตอนเข้าไปมันลาปีมา2005 2006โอ้กำลังขับ
ผัก
มีเบียร์ได้เต็ม
อันนี้ใบฟิน
เราได้คนใช่ไหม
มากเลย
ลุงคนได้บ่ได้คนเ
เอามือคนให้
ว่าไงเพื่อน
เพื่อน
ว่าไงเพื่อนโอ้ว้ายโอ้ว้ายตัวน่ารักจังเลยตัวน่ารักนะไปทำอะไรผิดมาโอ้แบบลองกินบอกว่า
ไปฟินดิ
ขมกระเด้าขมกระเด้า
รับไก่ใส่ใบฟินกินแล้วเจออย่างนั้นมีกินแล้วคือหีเมียเรา
ผมเอาเพื่อนขมกระเด้า YouTube มาเชียวอันนี้ข้าวคั่ว
เฮ้ย
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดปลาทะเล
พี่เสียผมหมูนั่งผมหมูนั่งไปเลย
มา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 
เสี่ยวบ่ได้เอิ้นอาเสี่ยว
มา เซินมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ